แพ้บุญนะ พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงเฉย ยิ่งเราไม่มีบารมีเนี่ยก็ยิ่งเข้าตัวเร็ว คิดไม่ดีคนดีเข้าตัวเร็วนะไอ้คนหนึ่งมันด่าหลวงตา ด่าหลวงตาเป็นเท่าแก่นะมันรวย ด่าด่าด่าทุกวันเลย <laughs> ด่า หลวงตาท่านรักเจ้าเนี่ยรักสังฆมันก็ด่าตามที่คนอุดรเขาด่าเนี่ย ด่าไปปากเบี้ยวเลยโยมพูด <laughs> ปากเบี้ยวเอาทำไงตบไม่กลับไปปากเบี้ยว ไอ้เจ้าแก่ คนบอกว่าอย่างนี้ต้องไปหาหลวงตามันต้องไปโยมไม่มีทางอะเอาไปขอเข้ามาหลวงตาแล้วก็หัวเราะนะ หายเลยนะ ขอมาเข้ามา ปากกลับคืนมันทุกวันไม่ได้เลย มันต้องเจออย่างนี้นะคนเราอ่ะ ทำไมพูดแรงไปอยู่เรื่อยเนี่ย เดี๋ยวดึงกลับมาหน่อย <laughs> มันจะออกเรื่อยเลย <laughs> มันอยากจะพูดให้โยมรู้เรื่องอ่ะ พูดหาเรื่องหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมก็ตอนนี้โยมเชิญให้อาตมาพูดนะ ปัญหาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมปัญหาอยู่ที่คนอกตัญญูใช่ไหม ด่าเจ้าไม่พอไปด่าพระอีกอะ ปากเบี้ยวเลยคนนี้เจอพระอรหันต์ก็ปากเบี้ยวเลย อ้าวของอะไรเนี่ยถ้าคนศรัทธามากมันศักดิ์สิทธิ์นะ พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยคนศรัทธาทั้งโลกเนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์นะ ใครไปคิดไม่ดีมีภัยกับตัวเองเลยนะ จะ พัฒนาคาที่อยู่บ้านแตกเสียแดกขาดจะไม่ได้รับผลกุศลอะไรชีวิตจะไม่รุ่งเรืองไม่เจริญเลยคนไหนที่คิดร้ายกับพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเพราะทุกคนเคารพพลังมีเยอะ คนที่สาปแช่งคนดีเนี่ยเขาสาปแช่งตัวเขาเอง คนที่กลั่นแกล้งคนดีเขากลั่นแกล้งตัวเขาเอง ผลกรรมมันจะให้ผลในชาตินี้เลยไม่ต้องรอชาติหน้า